สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ My Dream Setup นะครับผม และวันนี้นะครับผมเราจะมาสร้างห้องในฝันของเรากันนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมได้ทำการ เตรียมพื้นที่ไว้แล้วนะครับผม นี่ครับพื้นที่ของเรานะฮะ โอเค เริ่มอย่างแรกเลยคือสีนะครับผม สีเราจะเอาเป็น โทนดำนะครับผม เอ้ยเดี๋ยว โทนดำ เอาดำแบบว่า เอาดำแบบล้วนๆเลยนะผม ดำ สีดำห้องนะ สีดำ สีดำ พอดีว่า ชอบอะไรที่มันแบบว่า ดำดำ dark dark นะครับผม เกมนี้ก็มีขายใน Steam นะครับผม แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าราคาเท่าไหร่นะ ก็ลองไปหาดูกันนะครับ เพราะว่ามันก็ ซื้อมาไว้นานแล้วนะเกมนี้ แต่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ได้ ผนังห้องเรามาแล้วนะครับ ต่อไปก็ ขอเอ่อเรื่องของหน้าต่าง ชมวิวทิวทัศน์ ว้าว เป็นวิว เอ่อ วิวเมืองนะครับผม หน้าต่างเล็กไป เอ่อ แบบนี้ไหม ผมว่าแบบนี้ก็สวยนะ โอเค ประมาณนี้ ห้องเรามันต้องแบบว่า เออ ไม่มืดนะครับผม มันต้องไม่มืดมาก โอเค ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียบรรยากาศนะครับผม แล้วก็ ต่อไปในส่วนของ เตียง เอา ที่นอนที่นอน นี้ผม เอ่อ นอนคนเดียวก็เอาแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่า ส่วนนี้เป็นที่นอนนะครับผม เล็งให้ดี ปึ๊บ โอเค ที่นอนนะครับผม เน้นสี โทน dark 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 นะครับผม ผ้าห่มสี <laughs> ผ้าห่มสีน้ำเงินเหรอ พื้นสีแดง แล้วก็ขอบอันนี้สีดำ โอเค มันดูเหมือนลายธงชาติว่ะ แล้วก็ ส่วนต่อไปของเรานะผมก็จะเป็น โต๊ะคอมนะครับผมซึ่งขาดไม่ได้เลย แล้วผมชอบมากเลย โต๊ะแบบนี้นะครับผม โต๊ะคอมเข้ามุมนะ มองยากอยู่นะ ผนังมันดำอะมองไม่ค่อยเห็นเลย โอเค แล้วก็ ส่วนต่อไปขอเป็น เอ่อ เก้าอี้เหรอ เก้าอี้อยู่ไหนวะ อันนี้ไงเก้าอี้ เก้าอี้ระดับเราก็ต้องเป็น เก้าอี้ gaming ดิ อ่า ประมาณนี้ ปึ๊บ โอเค เก้าอี้ gaming แล้วก็ คอม ขาดไม่ได้เลยคือคอม เพราะว่าเรารักคอมนะผม อยู่ไหนวะ นี่ อยู่นี่ ว้าว อุ้ย คอมเยอะว่ะ ไม่ได้คอมดิ จอดิ บอกว่าจอเยอะ ผมก็เพิ่งจะได้เข้ามาเล่นนะครับผม อุ้ย อันนี้สวยว่ะ การ์ดจอตั้งด้วยนะครับผม เอ่อ อันนี้มีไฟว่ะ หมดแล้วเหรอ เฮ้ย Nintendo Nintendo Switch เอาตัวนี้ดีกว่านะครับผม คอมผมจะเอาตั้งไว้แบบนี้ โชว์นะครับผม ปึ๊บ อ่า คอมหนึ่งเครื่องนะครับผม เหมือนกับว่า เครื่องนี้เอาไว้เล่นนะครับผม เอาไว้ cast เกมอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ เอ่อ จอ ขอเป็นสองจอแบบนี้แล้วกันนะ เอ๊ะ แต่อยากได้จอติดผนังว่ะ จอโค้งเลยดีกว่าไหม จอใหญ่เลย ดูซิว่าตรงกับเก้าอี้ป่ะ ไปวิก โอเค จอโค้ง นะครับ ต่อไปก็ เอ่อ อีกเครื่องหนึ่งว่าเอาไว้แบบ เอ่อ เอาไว้ stream เฮ้ย จอใหญ่เลย สามจอเลยเหรอ บังคอมหมดเลยวะ นี่ จอนูน อุ้ย มันจะใหญ่ไปเปล่าวะ โคตรโบราณเลยอะ โบราณมาก <laughs> เอาจอแบบนี้ดีกว่า จอธรรมดาครับ จึ๊บ โอเค แล้วก็ ตัวเครื่อง ขอเป็นอันนี้ดีกว่า หุ้ย ใหญ่วะ เดี๋ยวนะ รู้สึกเหมือนกับว่ามันจะ ใหญ่เกิน เลยโต๊ะอะครับ โอเค อันนี้น่าจะพอดี เออ ไม่สวยอะ อยากได้แบบ อ่า นี่ครับ มินิ มินิ เล็กๆ ปึ๊บ โอเค มินิมอล นะครับผม เครื่องเล็กๆ แล้วก็ อุปกรณ์เสริม ขอวางจอย จอย Xbox โอเค เอาไว้เล่น เฮ้ย จอยเพย์ เฮ้ย Famicom ว่ะ Famicom Family อะไรนั่นน่ะ <laughs> เออ แล้ว คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด เอา ตัวนี้สวยกว่า เล็งแป๊บ ปึ๊บ โอเค มีแผ่นรองเมาส์ป่าวะ มีอ่ะ อันนี้ผมต้องไปโหลด ดี แอล ซี ลงมา อ่ะ เอาตัวนี้กัน แผ่นรองเมาส์แบบมีไฟ อาร์ จี บี อันนั้นก็เครื่องนี้ก็เหมือนกันนะผม เดี๋ยวลงแบบเดียวกัน แล้วก็เมาส์ โอเค เรียบร้อย ก็ ขอขยับจอหน่อยนะ ไม่ได้วะติด ไม่เอาดีกว่า เอาจอใหม่ หาจอแป๊บ จอ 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 เอ่อ เอาไปสองจออย่างนี้ดีป่ะ ใหญ่ปะ อุ้ย ใหญ่อะ ใหญ่เกิน จอโค้ง อ่ะ จอโค้งตัวนี้ก็ได้มั้ง โอเค แล้วก็ ขอเปลี่ยนสีจอหน่อยนะครับผม สีน้ำเงินไหม สีดำเหรอ เอาเป็นโทนเทาดีกว่า อันนี้สีขาว สีขาวตัดอันนี้นี่ เอาสีแดงก็ เออ สวยดี แล้วก็ เอ่อ ตัวคอม มันสามารถเปลี่ยน สีไฟได้นะครับผม เอาเป็นโทนแดงดีกว่า อ่า แดง แดงสด แดงสด อันนี้ก็ขอเป็นสีแดงหน่อย โอเค อันนี้โทนแดง เดี๋ยวนี้ก็ขอเป็นแดงแล้วกัน นี่ก็ขอแดง จะสวยสักแพงขอแดงไว้ก่อน เอ่อ อันนั้นมันสี เอ๊ะ โต๊ะ โต๊ะเราจะเอาเป็นแบบว่า เดี๋ยวนะ สีขาวเลย โอเค สีขาวน่าจะ สลับกันอยู่นะ น่าจะตัดกันอยู่ แล้วก็ มาดูเครื่องนี้ เอาคีย์บอร์ด คีย์บอร์ด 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 โอเค แล้วก็เมาส์ นี่แผ่นรองเมาส์ เขียว ไม่สวยอ่ะ เอานี้ดีกว่า อาร์ จี บี เหมือนกันนะครับผม แล้วก็เมาส์ โอเค เรียบร้อย โซน นี้เราเสร็จแล้วนะผม ต่อไปก็จะเป็น ขอสลับนี้กันนะ เอาเป็นโซน เอ่อ เครื่อง PlayStation นะครับผม เตียงก็เอาไว้ตรงนี้กัน โอเค เอาเตียงไว้แบบนี้ดีกว่า ในส่วนตรงนี้เราจะวางเอ่อ ทีวีนะครับผม แล้วก็เครื่อง PlayStation นะฮะ หาทีวีแป๊บ ทีวี ทีวี อันนี้มันจอคอมอย่างเดียวนี่หว่า เออ แล้วถ้าทีวีอ่ะ อันนี้รูปภาพ มีรูป gaming ไหม ไม่มีเลยอ่ะ แล้ว เออ แล้วถ้าเป็นทีวีมันจะอยู่ไหนอ่ะ ในหมวดโต๊ะอ่ะ ก็ไม่ใช่อ่ะ ชั้นวางของ มันไม่มีให้ค้นหาด้วยสิครับ เฮ้ย มีตู้เกมด้วยว่ะ ตู้กดน้ำ กล้อง เตารีดก็มีอ่ะ เอาดิ อยู่ในหมวดนี้เหรอ มันก็เห็นมีแต่จอคอมนะ เอ้า อยู่ไหนวะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีอยู่นะ ทีวีอ่ะ แต่มันอยู่อันไหนวะ จำไม่ได้วะ อันนี้จำไม่ได้จริงๆ โซฟา โซฟาไม่มี เอ้า แล้ว เออ แล้วทีวีอยู่ตรงไหนวะ ทีวีจ๋า เดี๋ยวนะ เฮ้ย มีแมว มีหมาด้วย อันนี้อะไรอะ รถ มอเตอร์คอร์ส เฮ้ย มีซูเปอร์ด้วยครับ ซูปรา อันนี้วิวนี่หว่า โอ้ย สวย เอาแบบนี้ดีกว่า ขอเป็นแบบ ยามค่ำคืน ประเด็นคือ ทีวีกูอยู่ไหนวะ ช่างมันแล้วไม่เอาทีวีก็ได้ เอาจอคอมไปใส่แทนก็ได้ แชร์แทนกันได้ เนี่ยได้จอติดผนังวะ มีแค่นี้เหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขยายเอานะครับ ขยาย ยืดมา หมดครับไป โอเค เฮ้ย จอยังใหญ่ โอเค เอาวางไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของโต๊ะ ในโต๊ะใหญ่วะ เอา อยากได้โต๊ะ โต๊ะเล็กๆอะ อันนี้มันโซฟา เอ่อ มีไว้ มีไหม อ่า นี่ไง ตัวนี้ดีกว่า อันนี้สวย เอาไว้กึ่งกลางหน่อย โอเค เรียบร้อย ผมอาจจะแต่งห้องไม่ค่อยสวยนะผม แต่ก็จะพยายามแต่งให้มันสวยๆนะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเกมก็จะมี Nintendo Switch นะครับผม ปึ๊บ เราขายไม่ได้ PlayStation พี เอส ไฟว์ เฮ้ย ทีวีมันลงมา เดี๋ยวนะ โอเค มันชนกับไอ้นี่ครับผม พี เอส โฟร์ ด้วย เออ พี เอส โฟร์ เราจะมีทุกเครื่องเกมนะครับผม แล้วก็ Xbox One X เอาตั้งแบบนี้ดีกว่า Xbox โอเค มีทุกเครื่องนะครับผม <laughs> แล้วมีทุกเครื่อง แล้วก็จอย นี่จะเป็นจอยของ พี เอส ไฟว์ นะครับ อุ้ย มีอันนี้ด้วยว่ะ เครื่องเล่นเกม คอมพิวเตอร์พกพา ขอวางแบบว่า เป็นระเบียบ โอเค วางไว้ตรงนี้ มีอะไรแต่งเพิ่มอีกไหม โน้ตบุ๊ก อ่า เอาไว้ทำงาน มีโน้ตบุ๊ก gaming ปะ โอเค โน้ตบุ๊ก เครื่องหนึ่งครับ เอาไว้ทำงาน แล้วก็มีโทรศัพท์ให้บอส โทรศัพท์ โทรศัพท์ มี iPhone ความหน้าไว้ โอเค ในส่วนของตรงนี้ก็ใกล้เสร็จละ เอ่อ โซฟา โซฟา โซฟาไว้ เวลานั่งเล่น เอ่อ เครื่องเกมนะครับผม โอเค ประมาณนี้ และในส่วนต่อไป คือไฟ เราจะขาดไม่ได้เลย คือไฟ นี่ผมชอบมากเลยนะ ไอ้ไฟแบบเนี้ย โอ้ย แสบตา สวย ผมก็ชอบอะไฟแบบเนี้ย ก็ติดตรงนี้สักอันหนึ่ง โอเค เพิ่มเพิ่ม ปึ๊บ โอเค สวยแล้วครับ แล้วก็ จริงๆอยากได้ไฟเส้นเลยนะ แต่มันต้องแบบปรับยืดอะ ไม่เป็นไร ปรับเอาก็ได้ เอาไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็ยืด ไอยอันนี้มันขยายเลยว่ะ ยืดไป ยืดไม่ได้เว้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ติดอ่ะ ขยับมา โอเค แล้วก็ยืดใหม่ ค่อยๆ โอเค ประมาณนี้ ไฟเส้น เสร็จแล้วก็ เราก็มาเปลี่ยนสีกันหน่อย เอาเป็น ชอบโทนน้ำเงิน เอ่อ เรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้ ห้องเราเป็นสีแดง เราก็ต้องเป็นโทน เอ่อ แดงน้ำเงิน เอ้ย แดงม่วง เอ้ย แบบนี้สวยกว่าว่ะ เออว่ะ แบบนี้สวยกว่า แดงม่วง แดงม่วง แล้วก็ ไฟตัวนี้ เอาเป็น โทนประมาณนี้ น่าจะสวยอยู่ โอเค ผมขอเป็นโทนม่วงดีกว่า ผมว่าโทนม่วง เอ่อ โทนม่วงมันสวยกว่า แล้วก็อันนี้ น้ำเงิน เอาข้างล่างด้วย เอาให้เหมือนกัน มันทำไมในนี้มันออก เอ่อ สีน้ำเงินวะ แต่ทำไมพอไปใส่แล้วมันเป็นสีม่วง แปลกตาไปเลยนะครับเนี่ย <laughs> มันแปลกตาไปเลยอะ โอเค ผมว่าคอมห้องผมก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากแหละ เอาประมาณนี้ ประมาณนี้ก็สวยแล้วนะครับผม ขอเปิดเครื่องแป๊บ ว้า เปิดเครื่อง โชว์ไฟหน่อย เปิดจอ เปิดจอ เปิดโน้ตบุ๊กเลย เออ คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด เปิดไฟ ไฟ อาร์ จี บี ครับ เปิดให้หมด เปิดให้หมด โทรศัพท์เปิดได้ไหม โทรศัพท์เปิดไม่ได้ เครื่องเพลย์เปิดไม่ได้เหรอ นี่ก็เปิดไม่ได้ โอเค อันนี้เปิดได้ โอ้ อย่างสวย สวยใช้ได้เลยนะผม โอเค อันนี้ก็เป็นห้องของเรานะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ตอนนี้ก็มีความคิด ไว้แค่นี้นะผม สำหรับใครที่มีความคิดอะไรก็ คอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้เลยนะครับผม จะได้เอามาแบบว่าเออ มาตกแต่งกันนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ